กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้าผู้ไกลหล่าน้อยสีนานวลคนอ้วนของตรงพะโลงยานคือเก่านะพี่น้องจ๋ามื้อนี้พายายซุ้มแสงมาเสริมสวยจ้าพี่น้อง
ใส่ยายซุ้มแสงมื้อนี้สิเฮ็ดหยังก็ว่าพามาเฮ็ดผมเสริมสวยโอ
มื้อนี้สิเสริมสวยลูกสาวสิมาเสริมส้วย
ยใส่ถอดหน้ากากเบิ่งกันน่ะ
โอ้ย
งามบ่พุ่นโอ้ย
มื้อ นี้ยายทุ่มแสงสิมาเสริมสวยลูกสาวสิพามาตัดผม
มาตัดผมอยู่ร้านยายแอ๋วเด้อพี่น้องอยู่บ้านหนองฮีอยู่ข้างเสาลงทองใครสนใจอยากมาตัดผมเฮ็ดดี ดีบริการดีคัก
เฮ้ยก็จะหน้าดี
เออพุ่นพุ่นพุ่นร้านก็สะอาดเรียบร้อยมีแอร์พร้อมเย็นสวยสวย สำบายบ่ยาย
สำบายอยู่ มาตายกัน ไปสาสารปลากับไปไทยเอา ไปไทยเอา ปลาดุกตอนเหยียบตายข่อยตอนนี้อันสามโตมองนี้ โอ้ยหายเลยหายดี
นี่ล่ะพี่น้องป้องปายจ๋าเป็นความสุขยายซุ้มแสงเนาะพี่น้องจ๋าปีหนึ่งแล้วจั่งสิเฮ็ดเที่ยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าสิเฮ็ดดู๋ๆเด้พี่น้องก็
มันปวดแห้งแหม
ครอบครัวอีหล่าก็บ่ได้ว่าสิมีเงินมีคำปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
ผมเจ้านะ
ร้อยปีมานีดัดก็สิได้เฮ็ดเที่ยหนึ่งก็พายายซุ้มแสงมาเฮ็ดเพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นล่ะพี่น้องจ๋า
แม่เอาบ่มีบ่มาอยู่
เฮ็ดไปก็ยิ้มไปพี่น้องโอ้ย มักอยากได้ทรงนั้นทรงนี้เอาสั้นๆให้ข้อยเด้อว่าพะนะก็จั่งสิวัยรุ่นจ้ะพี่น้อง นั่งเว้ากับยายแอ๋ว
ประเด็นไหม
หลังจากที่เขาเอาแนวมาสุบหัวให้พี่น้องยายซุ้มเสียงบ่เคยเห็นแนวสุบหัว ก็สิมีการตื่นเต้นนิดนึงเด้อพี่น้องเจ้อ ยายซุ้มแสง พี่น้องสุบหัวแล้วก็นั่งคราวหนึ่งเด้อพี่น้อง ต่อไปพี่น้องหลังจากที่อีหลาน้อยสีนานวลถ่ายยายซุ้มแสงแล้วอีหลาก็สิลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋ายายแอ๋วนี่เฮ็ดดีอีหลีพี่น้องราคาก็ถูกเด้อพี่น้องเฮ็ดงามงามพี่น้องแหละมื้อนี้อีหลาสิลงไฮไลท์เฮ็ดสีเด้อพี่น้องเด้อว่าสิคือบ่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันแต่ว่าอีหลาก็เลือกสีเนาะพี่น้องเป็นออกสีชมพูอ่องตองนิดนึงเด้อพี่น้อง สีวัยรุ่นเนาะต้อนรับสงกรานต์จ้ะพี่น้องจ๋า หลังจากที่นั่งเฮ็ดพี่น้องจ๋ายายซุ้มเสียงเพิ่นก็เมามอยเรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องเฮียนเรื่องซานเด้อพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสบ่เคยว่าสิ บ่มีเสียง จักเที่ยยายซุมแสงนี่ซนเว้าคักเว้าแน่ <laughs> เว้าจนแม่แอ๋วแล้วบ่มีสมาธิเลยล่ะพี่น้องจ๋า พู้น เว้าบ่หยุดบ่หย่อนทั้งแม่ใหญ่เฒ่าหนึ่งก็นอนบ่ตีงอยู่ผู้ใดน่ะพี่น้องมึงนอนอยู่ทางหลังน่ะ โอ้ยนอนคักนอนแน่ผู้ใดเว้ากันก็บ่เบิ่งเนาะนอนอย่างเดียวแม่ใหญ่เฒ่านี้ก็เลย นอนคักนอนแน่
นี่ว่าท่
คือบ่ยายซุ้มแสง
ายหอมกันน่ะดอกบัวมันว่าโอ๊ยจะเป็นเฒ่าเนาะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้พามาเฮ็ดหยัง
มื้อนี้พามาทำผม มาเสริมสวย
มักบ่ พายายซุ้มแสงมาเสริมสวยพี่น้อง
มื้อนี้จะ มาตัดผม
เออ
ตัดผมแล้วก็ มาย้อมสีแต่ว่ายายลุงแสงสิย้อมคือบ่บุก็บ่ฮู้ยายลุงแสงบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
<laughs>
<laughs> ยายลุงแสงก็สิย้อมสีไปนี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดชาวบ้านเขาสิว่าจั่งใดยายลุงแสงบ่เคยเฮ็ดยายลุงแสงบ่เคยแต่งตัว
เป็นไดมักบ่ทรงนี่ทรงใหม่มักบ่
มักอยู่
ว่าได้ล้างพี่น้องคันล้างออกมันก็สิคืออยู่เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนล้างเนาะพี่น้องจ๋าพายายซุ้มแสงมาเฮ็ดมื้อนี้
ยาย
อยากเสริมสวยสงกรานต์แล้วพะนะว่าสงกรานต์แล้วอยากเสริมสวยยายซุ้มแสง
อัน
งามนำเขาบ่มื้อนี้กลับไปผัวสิด่าบ่
ผัวสิด่าอยู่ยายลุงแสงบ่เคยย้อมผมบ่เคย ตัดผมจักเที่ยครีม10 บาทยายลุงแสงก็บ่กล้าซื้อทา
<laughs> ยายซุ้มแสงทุกข์ยากปากหมองพี่น้องครีมก็บ่กล้าซื้อทาบ่มีเงินพะนะว่า
ยายลุงแสงบ่มีเงินเด้อยายลุงแสงสิไปตัดใหม่ก็ลำบาก
<laughs>
แต่ว่าสิได้เงินเพิ่นร้อนก็ร้อนบ่เป็นลม บ่ได้เข้าโรงพยาบาล
โอ้ทุกข์ยากปากหมองเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเรามาเบิ่งเนาะพี่น้องเวลาแล้วแล้วมันสิงามปานใดเนาะพี่น้องจ๋า แล้วหายายซุ้มแสงแล้วก็บ่ได้ล้างถ้าล้างก็สิงามกว่านี้อยู่พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนี่ข้อยก็เฮ็ดเด้อนี่ข้อยทำสีใหม่ไฮไลท์ แต่ละยายซุ้มแสงถูกใจบ่พู้น
ถูกใจอยู่สวยแล้วเป็นวัยรุ่นขึ้นแล้ว
สีผมใหม่พี่น้องจ๋าต้อนรับสงกรานต์ นี่ก็ยายซุ้มแสงไปยายซุ้มแสงมา นี่เด้อพี่น้องอยู่ร้านแม่ยายแอ๋วเนาะบ้านหนองฮีเนาะพี่น้องจ๋าอยู่ตรงข้ามกับสอลงทองเนาะพี่น้อง หายใจบ่ออกให้คิดฮอดสอลงทองแต่ว่าคันอยากงามให้คิดฮอดยายแอ๋วเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาร้านยายแอ๋วเนาะคนเพิ่นก็หลายหลายบัดยายซุ้มแสงก็งามแล้วพู้น เออ นี่ล่ะอยู่ร้านยายแอ๋วคือเก่าน่ะพี่น้องพู้น เพิ่นก็คนหลายคักมื้อนี้ <laughs> ปีมากับยายซุ้มแสงยายซุ้มแสงงามแล้วใส่เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งงามบ่ โอ้เป็นสาวแล้วบัดนี้พี่น้อง
สวยแล้ว
<laughs>